สวัสดีทุกคนด้วยนะคะท่านขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มของแบรนด์ popmart นะคะ ซึ่งตัวกล่องสุ่มนี้ที่เรามาเปิดมันจะมีชื่อว่า Chaka light sprite นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นธีมน้องเทียนนะคะ เนี่ยค่ะ บอกเลยว่าเป็นของแท้ส่งตรงจาก popmart นะทุกคน กว่าจะกดได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ นี่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเปิดให้ดูก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งหมด 12 ตัวนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเราอยากได้น้องคนนี้ คนนี้ หรือไม่ก็คนนี้นะ แต่ที่เหลือจะเป็นตัวไหนก็ได้ น้องมูนก็โอเค ตัวน้ำก็โอเคนะ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวเอาให้ดูเลยนะทุกคนว่าอันนี้คือของแท้ 100%นี่ของแท้ เนี่ย texture ถ้าดูดีๆมันจะมีแบบวิ้งวิ้งตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งบอกเลยทุกคน อันนี้เรามี 2 กล่องนะ แต่เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งค่อยทำคลิปทีหลัง เอามาทำกล่องแรกก่อน เอาล่ะ ทีนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะ ได้เวลามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ตัวที่เราอยากได้ไหม ถ้าอย่างนั้นพร้อมนะทุกคน ไปะ โอ้ เอาละขอให้ได้ตัวที่อยากได้นะ ไม่ขอ secret อะขอตัวที่อยากได้พอ แล้ว นี่แกะสิ เอ๊ะ เอ้ย จึ๊บ เอาติด แป๊บนึงนะทุกคนมันติด รีบรีบทำไปหน่อยแล้วพี่ โอ้ เสียดาย ขาดด้วย เออแต่ไม่เป็นไรหรอก เห็นแค่ท้ายแค่นี้ก็คือแบบรู้เลยอะ รู้เลยอะ เห็นแค่ฐานนี่คือแบบรู้เลยแล้วอะ เอาล่ะทุกคน ขอหยิบการ์ดมาก่อน ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมที่เป็นน้องออโรล่าใช่ปะอ่านชื่อก่อน ออโรล่าทุกคน งั้นเดี๋ยวขอเวลาประกอบน้องสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บเดียวค่ะ เพิ่งนึกได้อะไรสักอย่าง คือลืมแกะให้ดู ใช่ บอกว่าจะประกอบแต่ก็คือแบบ จะประกอบแต่ลืมแกะให้ดูนี่นะ เยี่ยมเลย ไม่มีอะไรข้างในก็โอเค โอ้ น้องสวยอยู่นะเนี่ยพูดเล่นไป โอ้ my god คุ้มค่าแล้วทุกคน คุ้มค่านะ จะบอกว่าเดี๋ยวขอเวลาประกอบนี่ประกอบกันตรงนี้แหละโอ้ยอยู่ ประกอบกันแบบทุลักทุเล เอามา เอามาเลยมาเร็วเอาคนนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้ฐาน เอามา โอเค เทียนก็แบบมันอันนิดเดียวอะนะ มาก็ใส่เข้าไป จะเป็นไรไหมนะโอเค หมุนได้นะ เนี่ยเห็นไหม นี่ก็น่ารักดี แล้วก็ฐานนะดูดีทุกคนมันเป็นแป๊บนึงนะ เหมือนก็ไม่ค่อยโฟกัส แต่ฐานมันเป็นรูปหัวใจนะ เห็นไหม ดูดี สวยอยู่ เนี่ยคุ้มนะ พูดเล่นไป นี่ของแท้ popmart นะทุกคน โชว์ให้โลกรู้ ว่าเราจะไม่ซื้อของแท้ ไม่ใช่สิเราต้องสนับสนุนของแท้ ไม่สนับสนุนของก๊อปค่ะ นี่นี่นี่ดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประกอบก่อน แปะหัวใจแปะนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปักไหมยัง สักครู่หนึ่ง โอเค เพิ่งสังเกตนะทุกคนว่าจริงๆมันมี น้องมีโลโก้อยู่ที่ใต้เท้าด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดใหม่ดินี่นี่นี่เนี่ย จูน้องตรงใส่ฐานก็คือเป็นรูปหัวใจแล้วก็จะมีโลโก้เขียนไว้ด้วยนะ มามามา ใส่มาใส่มา แค่ให้ดูเสร็จปุ๊บใส่ใหม่อีกรอบนึงใส่ถูกไหมเนี่ยรอบนี้ เยี่ยมเลย โอเค นี่ และนี่ก็คือหน้าตาเต็มๆของน้องออโรรานะคะทุกคนนี่นี่นี่เดี๋ยวค่อยให้ดูกันนะ ดูให้ดูน้องตัวละครแบบเต็มๆก่อนเห็นไหม สวยมากเลยนะทุกคนพูดเล่นปะดูสิ เนี่ยมีโลโก้ใต้เท้าให้ดูไปแล้ว ตรงนี้ก็มีแปะอีเป็นรูปหัวใจน่ารักนะ เนี่ยของน้องใหม่แกะกล่องนะคะทุกคนขอพูดไว้เลย น้องใหม่แกะกล่องแล้วสวยมากสวยจริงๆ แบบพูดเล่นไป โอ้หลุด เนี่ยเดี๋ยวให้ดูการ์ดต่อ ขนาดการ์ดเขายังทำมาดีเลยทุกคนเนี่ยเห็นไหมของแบรนด์ popmart ดูดิ เนี่ยมันจะมีแบบพวกปะอันเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะ มันเป็นกระดาษแข็งก็จริงอะแต่มันเป็นกระดาษแข็งที่แบบเขาทำมาดีนะดูดิ เห็นไหม สวยมากค่ะทุกคน แนะนำนะคะถ้าใครสนใจอยากได้ก็ แวะซื้อที่ popmart กันได้เลยค่ะแต่ถ้าใครซื้อไม่ทันก็ซื้อกับเราได้นะทุกคนเราเองก็มีเก็บน้องไว้อยู่อ่ะ อันนี้พูดจริงทุกคนมีน้องแบบเป็นยกบล็อกให้อยู่นะแล้วก็แบบเป็นจุ่มก็มี ถ้าสนใจก็เข้ามาดูที่ ร้าน TikTok Shop ของเราได้เลยนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยแนะนำทุกคนแนะนำให้ซื้ออีกอย่างหนึ่งเราขายไม่แพงด้วยเรื่องของเรื่องเดี๋ยวเราก็ขายตามชาวบ้านเขาค่ะ เอาล่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นมันก็คงจะต้องจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับการเปิดกล่องสุ่มของเราค่ะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนแต่ก่อนที่จะจากลากันไปก็รบกวนทุกคนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะเพื่อจะเป็นกำลังใจให้เราค่ะในการทำคลิปต่อไปแล้วก็จะได้มีงบมาเปิดกล่องสุ่มเล็กๆน่ารักน่ารักพวกนี้อีกอะ พูดจริงนะทุกคนมันน่ารักมาก ใช่อันนี้น่ารักจริงแล้วเราบอกเลยว่าเราไปกดมาจากเว็บ popmart โดยตรงนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะทุกคน เนี่ยจ๋าไม่รู้เหมือนกันแล้วว่าจะพูดอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself.